ลมหายใจที่ไหลเข้าและไหลออกอย่างเป็นธรรมชาติ คือกุญแจดอกสำคัญที่จะนำพาท่านกลับมาสู่บ้านที่แท้จริง นั่นคือปัจจุบันขณะอันประเสริฐสุด ชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อยไปตามครรลอง ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกสรรพสิ่งรอบกาย ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แสนหวาน หรือความทุกข์ที่ขมขื่น ต่างก็เกิดขึ้นเพียงเพื่อจะดับไปในที่สุด เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ จิตใจจะเริ่มผ่อนคลายลง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การปล่อยว่างไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหน้าที่ หรือการเพิกเฉยต่อโลก แต่คือการทำหน้าที่ด้วยใจที่ว่างเปล่าจากตัณหาและอุปาทาน คือการรู้เท่าทันว่า เราไม่อาจบังคับบัญชาสิ่งใดให้เป็นไปตามใจปรารถนาได้ตลอดเวลา เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะเริ่มมองเห็นความงามในความเรียบง่าย เห็นความสุขที่ซ่อนตัวอยู่ในทุกก้าวย่างที่เราเดินอย่างมีสติ การมีสตินั้นคือการตามระลึกรู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าโดยไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินว่าดีหรือร้าย ไม่ตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ เพียงแค่รับรู้และเข้าใจในความเป็นไปของมัน เหมือนดังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ซึ่งยอมให้เมฆหมอกพัดผ่านไป โดยไม่กักขังหรือผลักไส จิตที่ฝึกฝนมาดีแล้ว ย่อมมีความอ่อนโยนและนุ่มนวลดุจผ้าไหมที่พลิ้วไหวไปตามลม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความแข็งแกร่งดุจขุนเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงพายุ ความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการหนีโลกไปอยู่ในที่เงียบสงัด แต่เกิดจากการมีใจที่นิ่งสงบอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้ เมื่อใจเรานิ่ง ลมหายใจเราจะละเอียดขึ้น ความคิดจะเรียบเรียงเป็นระเบียบ และเราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเมตตาที่แผ่ซ่านออกมาจากภายใน ความเมตตาต่อตนเองที่เคยเฆี่ยนตีตัวเองด้วยความคาดหวัง และความเมตตาต่อผู้อื่น ที่ต่างก็กำลังดิ้นรนในวังวนแห่งวัฏฏะสงสารเช่นเดียวกัน การใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือการตระหนักรู้ว่า เวลาทุกวินาทีนั้นมีค่าเกินกว่าจะสูญเสียไปกับการคร่ำครวญถึงอดีตที่ผ่านพ้น หรือการกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อดีตคือความฝันที่จบลงแล้ว อนาคตคือเมฆหมอกที่ยังมองไม่ชัด มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นความจริงแท้ที่เราสามารถสัมผัสและจัดการได้ หากเราประคับประคองสติให้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ทุกการขยับกาย ทุกการพูด และทุกความนึกคิดจะเปี่ยมไปด้วยปัญญา ปัญญาที่จะเลือกว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดควรละเว้น ปัญญาที่จะมองเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องไขว่คว้าจากภายนอก แต่เป็นความพอใจในสิ่งที่มี และความสงบในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ลองจินตนาการถึงหยดน้ำที่ตกลงบนใบบัว หยดน้ำนั้นเกาะอยู่บนใบบัว แต่ไม่ซึมลึกเข้าไปในเนื้อบัว เช่นเดียวกับจิตที่ฝึกสติมาดีแล้ว ย่อมคลุกคลีอยู่กับโลก แต่ไม่แปดเปื้อนด้วยกิเลสและความเศร้าหมอง ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามจะครอบครองสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยงได้ ใจจะเริ่มเบาสบาย เหมือนขนนกที่ลอยอยู่ในอากาศ ความเงียบในใจจะสอนให้เราได้ยินเสียงที่หัวใจต้องการบอกจริงๆ สอนให้เราเห็นคุณค่าของลมหายใจแต่ละครั้งที่ผ่านเข้าปอด สอนให้เราขอบคุณร่างกายนี้ที่ยังคงทำงานเพื่อเรา และสอนให้เราให้อภัยต่อทุกความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกแห่งความโกรธแค้น เป็นการวางภาระอันหนักอึ้งที่สะสมมานานแสนนาน เมื่อเราวางใจได้เช่นนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนจากสนามรบไปเป็นสวนดอกไม้ที่ร่มรื่น ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยความสุขุม รอบคอบ และนุ่มนวล เราจะเริ่มพูดด้วยคำพูดที่ถนอมน้ำใจผู้อื่น เริ่มมองโลกด้วยสายตาที่เอ็นดู และเริ่มกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความสงบที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นพลังที่เงียบเชียบแต่ทรงพลัง พลังที่จะแผ่ขยายออกไปสู่คนรอบข้าง ทำให้โลกใกล้ตัวของเราค่อยๆ สงบเย็นลงตามไปด้วย การฝึกใจให้สงบนั้นต้องอาศัยความอดทนและการทำอย่างต่อเนื่อง เหมือนการรดน้ำต้นไม้ทีละน้อย วันหนึ่งต้นไม้แห่งธรรมนั้นจะเติบโตและให้ร่มเงาแก่เราเอง ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เพียงแค่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยสติและเมตตาเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ในความมืดมิดของราตรี แสงเทียนเพียงเล่มเดียวก็อาจส่องสว่างให้เห็นทางเดินได้ เช่นเดียวกับสติเพียงน้อยนิดในใจที่ว้าวุ่น ก็สามารถ งบเงียบแห่งห้วงขณะนี้ ขอให้ท่านลองวางภารกิจทุกอย่างลงชั่วคราว ปล่อยความกังวลที่แบกไว้ในบ่า สลัดความนึกคิดที่รุงรังอยู่ในจิตใจ แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจที่แผ่วเบาของตนเอง ลมหายใจที่ไหลเข้าและไหลออกอย่างเป็นธรรมชาติ คือกุญแจดอกสำคัญที่จะนำพาท่านกลับมาสู่บ้านที่แท้จริง นั่นคือปัจจุบันขณะอันประเสริฐสุด ชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อยไปตามครรลอง ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกสรรพสิ่งรอบกาย ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แสนหวาน หรือความทุกข์ที่ขมขื่น ต่างก็เกิดขึ้นเพียงเพื่อจะดับไปในที่สุด เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ จิตใจจะเริ่มผ่อนคลายลง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การปล่อยว่างไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหน้าที่ หรือการเพิกเฉยต่อโลก แต่คือการทำหน้าที่ด้วยใจที่ว่างเปล่าจากตัณหาและอุปาทาน คือการรู้เท่าทันว่า เราไม่อาจบังคับบัญชาสิ่งใดให้เป็นไปตามใจปรารถนาได้ตลอดเวลา เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะเริ่มมองเห็นความงามในความเรียบง่าย เห็นความสุขที่ซ่อนตัวอยู่ในทุกก้าวย่างที่เราเดินอย่างมีสติ การมีสตินั้นคือการตามระลึกรู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าโดยไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินว่าดีหรือร้าย ไม่ตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ เพียงแค่รับรู้และเข้าใจในความเป็นไปของมัน เหมือนดังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ซึ่งยอมให้เมฆหมอกพัดผ่านไป โดยไม่กักขังหรือผลักไส จิตที่ฝึกฝนมาดีแล้ว ย่อมมีความอ่อนโยนและนุ่มนวล ดุจผ้าไหมที่พลิ้วไหวไปตามลม